อืมดอกนะ งามขนาดเลยจ้ะ ตรงนี้เคยเกิดนะคะพี่น้อง นี่ก็แมนนะจ๊ะ อ้าตัว แมนนะจ๊ะ อืม คุณนะพี่น้อง อืม เห็ดปวกดำพี่น้องเห็ดปวกจิกดำด้วยเนี่ย ดอกมันก็ใกล้ๆกันเลย ทำไม
ใกล้กันเลยเถอะครับนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่อง YouTube และแฟนเพจทุกๆท่านนะคะ วันนี้สาวลินดาพาพี่น้องมาเก็บเห็ดนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้กรีดยางพ้อเห็ดปวกค่ะพี่น้องสองหมู่ค่ะจะได้ก็ไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องว่าจะได้หลายปานใดเนาะจ้ะ ค่ะจะได้ไปรับชมนำกันเลยค่ะ ว้าวงามขนาด เนาะอาบุญ บุญ นี่ก็ให้อาบุญเพิ่นเห็นค่ะว่าหัน
นี่ครับ เป็นเทียนได้นี่
แม่นไปเบิดเลยจ้ะโอ้อุ้ย
โอ้ถอนแล้ว
เออจังซั่นล่ะ อืม เห็ดปวกดำพี่น้องเห็ดปวกจิกดำด้วยนี่ หากยาวขนาดน้อยๆบุญเนาะ
ครับ
บรรยากาศ มันก็ใกล้ๆกันเลย
ใกล้กันเลยเถอะครับนี่
ทำไม คุณนะงามขนาดเลยพี่น้อง รุ่นนี้แซ่บค่ะ เห็ดเมนูอย่างก็แซ่บเนาะเมื่อเช้าเมื่อคืนในสาเรนดับพัดใส่กะเพราพี่น้องแซ่บ ใส่หมูสับ อืม
อืม
จอไปเลย หอยกินนะพี่น้อง พ้อเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกแดง บางคนก็เอิ้นเห็ดปวกฟ้านจ้ะ มึงนะ เห็ดว้าดงามหลายพี่น้อง มาเช้านี้สาวลินดากรีดยางพ้อเห็ดแดงนี่แหละค่ะ เห็ดปวกแดง แต่ว่า เห็นจุ่มๆเล็กๆน้อยๆนะคะพี่น้อง นี่ก็กรีดยางเสร็จแล้วเปิดมา เริ่มบานแล้วพี่น้อง ป๊าดงามหลายพี่น้องมึงนะ ตรงนี้ก็เคยเกิดด้วยค่ะพี่น้อง กรีดยางเมื่อคืนนี่พ้อเห็ดปวกเป็นหมู่เลยค่ะพี่น้อง เห็ดปวกแดง อืมดอกนะ งามขนาดเลยจ้ะ ตรงนี้เคยเกิดนะคะพี่น้อง ป๊าดงามขนาดเลย นี่ก็แม่นนะจ๊ะ ป๊าดเนาะ หากกะยาวอวบก็อวบพี่น้อง น่ากินมากๆเลย แกงคือสิหวานที่แซ่บค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นด้วยจ้ะ อืม คุณนะพี่น้อง ดอกงามเลย พ้อเห็ดปวกแดงอีกด้วยจ้ะ ดอกจุ่มๆพี่น้อง หอยกิน อันนี้ก็แม่นจ้ะ ป๊าดหอยเต็มเลยค่ะพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ๆก็มีจ้ะ ผลงานมานี่ค่ะพี่น้อง ได้เห็ดปวกจิกเนาะค่ะ แล้วก็ได้เห็ดปวกแดง รวมกันก็ได้เครื่องตาค่ะพี่น้อง วันนี้ก็ได้เห็ดปวกดอกจุ้มๆงามๆค่ะ นี่ก็กำลังเริ่มบานค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่พ้อมีแต่ดอกจุ้มๆงามๆ นี่สาวลินดากรีดยางเสร็จแล้วก็เริ่มบานออกแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะวันนี้ก็ได้พ้อแกงค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวลินดาในอยเด้อค่ะ ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ